ผมอยากถามเรื่องการเงินครับ
อยากถามเรื่องการเงินคุณกุ้งคลิปนี้นะเวลาเราจะเปิดไลฟ์สดเนี่ยเราจะเอาคลิปไปตัดต่อเนาะอนุญาตให้ใช้รูปและใช้คลิปได้เนาะนะคะ
ได้ครับ
โอเคอยากถามเรื่อง
การเงินครับ
การเงินเราขอตัวเลข2ตัว
65
65ใช่ไหมคะ65สุยเฟิงติ่งสุยเฟิงติ่งสุยเฟิงติ่งเราไม่รู้ว่าตอนนี้กำลังไม่รู้ว่าทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารความรู้หรือแบบขอสินเชื่อหรือเปล่าอะค่ะ เขาบอกโปรเจกต์งานที่เราขอร้องไปเนี่ยมีแนวโน้มจะได้รับการตอบรับนะแต่อาจจะช้าหน่อย เราไม่รู้ว่าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับอะไรอะนะ เมื่อกี้คุณบอกตัวเลขอะไรนะคะ
65ครับ
65ใช่ไหม เลข6เนี่ยนะคะคือสุยนะคะก็คือธาตุน้ำเฟิงก็คือลมเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับเอกสารการติดต่องานต่างประเทศอะค่ะถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อต่างประเทศเกี่ยวข้องกับเอกสารน่ะมีแนวโน้มให้รออีกสักพักหนึ่งนะคะคิดว่าไม่น่าจะเกินเดือนพฤษภาค่ะการงานการเงินของคุณแนวโน้มจะดีขึ้นไม่รู้ ติดต่อกับผู้หญิงหรือเปล่าอะคะคนที่คุณติดต่องานด้วยอะ
ตอนนี้จริงๆว่างงานอยู่ครับขายของที่บ้านอยู่แต่ว่าแค่คิดว่าอยากจะ ทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศนี่แหละครับแต่ว่ายังคิดไม่ตกว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนเงี้ยครับ
อ๋อถ้าสมมุติทำงานต่างประเทศอ่ะเพราะว่ามันออกมาในเรื่องของต่างประเทศแล้วอาจจะทำเกี่ยวข้องกับของสวยของงามเอกสารตำราหรือพวกยาสมุนไพรนะคะมันบอกมาแบบนี้ค่ะถ้าคุณทำในสิ่งที่เราบอกเนี่ยเกี่ยวข้องกับยาสมุนไพรเอกสารความรู้หรือเรื่องสายมูเนี่ยนะคะคุณก็สามารถทำได้นะคะ
อืม
บอกว่าประมาณเดือนพฤษภาค่ะน่าจะได้รับคำตอบที่ดีหรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตรงนี้เนี่ยจะทำให้คุณ success ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากโหงวเฮ้งของคุณนะคะหนึ่งหน้าผากของคุณสวยเต็มอิ่มคุณมีโชคที่จะทำงานต่างแดนในไม่นานนะคะแต่ว่าตรงหน้าบ้านของคุณน้ำขังไปนิดนึงแล้วลมไม่ค่อยเข้าหน้าบ้านน่าจะแดดแรงเนาะหน้าบ้านหน้าคอนโดน่าจะแดดแรงแต่ลมไม่ค่อยเข้าดังนั้นให้ไปปรับตรงนี้ค่ะให้ลมเข้าให้มากที่สุดนะคะแล้วก็อย่าให้น้ำขังเพียงเท่านี้ค่ะฮวงจุ้ยที่บ้านหรือเฟิงสุยที่บ้านเนี่ยจะดีขึ้นและธุรกิจคุณจะดีขึ้นนะคะคิ้วนี้เป็นคิ้วมงคลแล้วค่ะที่คุณมีนะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ไม่ทราบว่าติดตามซินแสที่เพจด้วยหรือเปล่าเนาะ
ใช่ครับ
นะเราเคยวิเคราะห์โหงวเฮ้งกันป่ะยังไม่เคยเนาะ
ยังครับยัง
ยังนะถ้ามีโอกาสเลยวิเคราะห์กันคุณอยากถามอะไรอีกคะถามมาได้เลย
อืม อืม ไม่ถามเรื่องโชคลาภแล้วกันครับ
โอเคขอตัวเลข2ตัวค่ะ
25
เจอเฟิงต้ากว่าอุ้ยเขาบอกว่าถ้าเรื่องโชคลาภอะโชคลาภไม่ถ้าเรื่องโชคลาภและโชคลาภจะไม่ค่อยเข้าข้างคุณเลยอะค่ะเจอเฟิงต้ากว่าหรือบางครั้งคุณซื้อหวยอะพลาดแต้มพลาดหนึ่งแต้ม พลาดหนึ่งแต้มลดหนึ่งแต้มเฉียดไปเฉียดมาเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนั่นแหละมันก็จะพลาดอยู่อย่างเงี้ยแล้วนะดังนั้นคุณไปเอาโชคทางด้านการงานและการติดต่อต่างประเทศดีกว่าหรือทำเกี่ยวข้องกับของสวยของงามจะทำให้คุณมั่งคั่งและร่ำรวยนะเน้นงานต่างประเทศนะคะเพราะคุณบอกเรามาสองครั้งเนี่ยพลังงานของต่างประเทศอยากมาสู่ตัวคุณค่ะ
โอเค ได้เลยครับ
นะเฮงๆปังๆนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่าโอเคค่ะ